เริ่มเข้ามากันแล้วครับ ดูมุมสูงหน่อย นู่นนะครับไบเทคบางนาครับ กำแพงเดียวกันเลยเวลามาก็ท่านใดต้องการเข้ามาเลือกรถนะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง location ให้นะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวไปดูรถไปถ่ายรถกัน มีรถอะไรบ้างครับอยู่ข้างล่างครับ นั่งดูครับเพราะว่าต้องการข้อมูลรถไปแจ้งลูกค้าเหมือนกันนัดลูกค้ามาเหมือนกันแต่ว่า ไม่รู้ว่ามีรถอะไรบ้างครับอยู่ใน list มีแล้วครับแต่ว่าไปดูสภาพรถเบื้องต้นก่อน location ตรงนี้ เดินทางง่ายครับอยู่ใกล้เมืองครับ เดินทางสะดวกสบาย ฝากไว้เป็นตัวเลือกครับ เผื่อท่านใดต้องการเอารถไปใช้งานหารถไปใช้ ต่อเข้ามาได้เลยครับ หลักๆก็จะมีทั้งขับ4ขับ2ครับที่จะเข้ามาจอดมีทั้งแคปทั้ง4ประตูนะครับ สามารถเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับแต่ในเบื้องต้นเวลาลูกก่อนที่เราจะส่งมอบลูกค้านะเราต้องการ เราต้องปรับปรุงสภาพรถให้ลูกค้าก่อนนะครับ ล้างห้องเครื่องฟอกสีฟอกเบาะฟอกพรม แว็กห้องเครื่องให้ใหม่นะครับ เก็บงานก่อนนะครับรถทุกคันเรามีใบแจ้งประกันมีใบเคลมประกันให้นะครับเดี๋ยวเราจะส่งงานเก็บงานก่อนนะ เบื้องต้นนะครับรวมๆก็ประมาณนี้ครับ ฝากไว้สั้นๆครับ ฝากไว้เป็น guideline เป็นตัวเลือกครับเผื่ออีกหน่อยเราย้ายมาอยู่ที่นี่ก็สามารถเดินทางมาที่นี่ได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นนะครับ แถวนี้ก็มี Altis หลายคันอยู่เหมือนกันครับ ไปดูกันครับมีรถอะไรบ้างครับ 1.6G ครับ 1.6G ยังไม่ได้ดูครับดูรุ่นเช็ครุ่นก่อน สภาพเป็นไงเดี๋ยวดูจาก list อีกทีหนึ่ง ดูป้ายทะเบียนดูรุ่นเดี๋ยวค่อยมาเลือกเอา 1.6G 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 2.0 Camry 2.0G มี Camry ด้วยครับตัวนี้ มี Camry ด้วยนะ Camry ก็มี รถไม่มีรอยครับมีบ้างมีบางคันก็มีรอยบ้างไม่มีบ้าง สุดท้ายเราก็ต้องไปเก็บงานเข้าอู่อยู่ดีครับ ต้องให้อู่เก็บงานให้อยู่ดีก่อนส่งมอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจกดเลือกเป็นรายการโปรดด้วยนะครับ อัปเดตที่ใหม่ที่หนึ่ง ตรงนี้เราจะเห็นสถานีรถไฟฟ้านะ โกดังนะครับยังมีการปรับปรุงยังมีการทำความสะอาดอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับกำลังทยอยนะครับ กำลังรีโนเวทด้านในนะครับ รถจอดด้านนอกก็พอมีให้ได้ดูครับ รถตู้ Commuter ครับรถตู้เวนจูรี่ครับ มีเข้ามาหลายคันโม่งน้อยครับมีเข้ามาหลายคัน รถกระบะ มีแหลกหลังคาสีส้มแบบนี้นะครับวางพาดบันไดวางพาดของได้นะครับ เอาไปขนของนะครับ เข้ามาจอดตรงพื้นที่นี้หลายสิบคันแล้วครับ เผื่อท่านใดสนใจเข้ามาสอบถามข้อมูลดูได้ครับ มีเข้ามาน่าจะ200-300 คันแล้วครับที่เข้ามาจอดตรงนี้นะครับ อยู่ข้างๆศูนย์การประชุมและจัดแสดงนิทรรศการนะครับไบเทคบางนานะครับ อยู่ข้างรั้วเดียวกันนะครับอยู่สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS มาได้นะครับ ลงสถานีบางนานะครับ เข้ามาตรงนี้ได้เลยครับ ง่ายในการสะดวกในการเดินทางครับ เดินทางออกมาจากในเมืองได้นะครับ เข้ามาง่ายไม่ได้ยุ่งยาก แล้วก็ไม่ต้องไปไกลถึงบางปะกงครับ ตรงนี้น่าจะใกล้กว่าน่าจะสะดวกกว่า ง่ายในการเดินทางนะครับรถกระบะแคบกระบะ4ประตูครับมีให้ได้เลือกครับสำหรับการใช้งานนะครับ มีประมาณนี้ครับคร่าวๆคร่าวๆข้างในเนี่ยกำลัง ในภายใต้หลังคาเนี่ยก็น่าจะจอดได้หลายร้อยคันครับกำลังทำความสะอาดกำลังรีโนเวทอยู่นะครับ อีกหน่อยตรงนี้จะเป็น center ใหญ่อีกที่หนึ่งนะครับ สำหรับบริษัท ของเรานะครับ มาดูบรรยากาศภายในเขากำลังล้างทำความสะอาดกันอยู่ นี่ครับ มาเยี่ยมมาชมครับ เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน อีกหน่อยก็เป็นออฟฟิศเซลล์นะครับ ก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับ มีที่ล้างที่ปรับปรุงสภาพรถ ข้างไบเทคบางนานะครับตรงสี่แยกบางนานี่เองนะครับใกล้ๆนะครับ ท่านใดต้องการเข้ามา เลือกรถเข้ามาชมรถอีกหน่อยก็จะเดินทางง่ายขึ้นสะดวกขึ้นครับ ใกล้ขึ้นนะครับไม่ต้องไปไกลถึงบางปะกงนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่รถสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆนี่เอง แต่นี้เป็นยาริสครับยาริส1ตัว E ครับ Altis 1.8G ไม่ค่อยเห็น 1.6G 1.8G นี่ไม่ค่อยเห็น 1.6G นี่พอมีเยอะอยู่ ครับ Vios นะครับ ตัวปี 2019 ครับ Altis ปี 2019 ตัว 1.6G ครับ Accord Hybrid ครับ มีมาหลายคันอยู่นะครับ Accord Hybrid ยาริสครับ ยาริสนั้นมีเยอะครับราคาไม่แรงด้วย ยาริสมีหลายคันเลย ครับ แต่เลขมาเยอะหน่อย รถมีให้ได้เลือกเยอะพอสมควร นะครับ Altis 1.6G ปี 2019 ครับ อย่างนี้เลย Fortuner ครับ Fortuner มีหลายคันอยู่ ทางนี้มี2คันแล้วครับ CRV CRV สีดำ สวยๆเลย อันนี้สีดำไม่ใช่สีเทาๆเหมือนที่โกดังครับคนละคันกัน วันนี้น่าจะเป็นตัว 1.6 ดีเซลครับ ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งครับที่เรา เพิ่มพื้นที่ในการเก็บรถที่ครบสัญญานะครับ เป็นสต็อกที่4นะครับ รถครบสัญญาเช่ารถ ของหน่วยงานนะครับที่ใช้งานมาครบ4ปีนะครับ4ปีหรือ5ปีราวๆนี้นะครับ เราก็จะแยกนะครับตอนนี้เอามาจอดนะครับ รถกระบะเลขไมล์ แสนบวกครับส่วนนี้จะเป็นแสนบวกครับราคาก็ไม่แรงนะครับ ท่านใดต้องการหารถไปใช้งานสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ครับสถานที่ตั้งครับอยู่ตรงข้างไบเทคบางนาครับศูนย์ประชุมแห่งชาตินะครับไบเทคบางนานะไม่ใช่ดิศูนย์ประชุม ศูนย์การประชุมแสดงจัดแสดงนิทรรศการไบเทคบางนาครับนี่รั้วเดียวกันนะครับ สามารถลูกค้าท่านที่อยู่ระหว่างอยู่ชานเมืองอยู่ในกรุงเทพนะครับสามารถออกมาเลือกรถมาดูรถตรงนี้ได้นะครับ อันนี้จะเป็นการเริ่มทยอยเอารถมาจัดสต็อกไว้ที่นี่นะครับ เริ่มทยอยแยกรถออกมาแล้วนะครับมีรถตู้รถกระบะรถยนต์นั่งนะครับ เผื่อท่านใดต้องการรถเอาไปใช้งานครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสอบถามกันเข้ามาได้ครับนัดหมายเข้ามาดูรถนะครับตามช่องทางกดที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ มีหลายๆรุ่นนะครับเดี๋ยวต้องเข้าไปเลือกดูครับอันนี้เป็นการเข้ามาครั้งแรกมาดูครับมาดูสถานที่ก่อนนะครับนี่ผมก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องมาเดินดูรถก่อนว่ามีรถอะไรเข้ามาแล้วบ้างนะครับ ไปเลือกดูนะครับ รถตู้โม่งน้อยครับโม่งน้อยมีหลายคันครับ เข้ามาเวนจูรี่ก็มีหลายคันครับเวนจูรี่ 2.7 เครื่องเบนซินนะครับมีเข้ามาเยอะครับเผื่อท่านใดอยากจะเอาไปทำรถบ้านนะครับอยากไปดัดแปลงเพิ่มเติมนะครับ ไปดูมุมอื่นบ้างครับไปครับ